ดู อุ้ย ตัวใหญ่นะครับ ขึ้นมาขึ้นมา มาช้าๆนะครับ อ้าว 12 ตัวแล้วนะครับ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้ผมก็จะมาเก็บเบ็ดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเช้านี้นะว่าจะได้ไหมนะครับผม กันนี้ก็ยังมีเหยื่ออยู่นะ โอเคครับผม เราไปดูเบ็ดกันดีกว่า วันนี้จะมีปลาติดเบ็ดของเราไหมเนี่ย อ้าว ได้นะครับผม กันนี้ได้ คิดว่าจะไม่ได้เสียแล้ววันนี้ โอเคครับผม ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม นี่นะ เป็นปลาช่อนนา ผมคิดว่าจะไม่ได้เสียแล้ววันนี้ ยังได้อยู่ ตัวแรกมาแล้วครับ ติดนะครับผม กันนี้ ติด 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 โอ้ ตัวที่สองนะครับผม มาแล้ว ได้สองตัวแล้วนะครับ <laughs> ตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย อยากได้ตัวใหญ่ๆอ่ะ ยังไม่ <laughs> อ้าว โดนนะครับผม คันนี้โดน โดนแล้วตัวนี้ ออกมา นี่นะครับผม ปลาช่อน ตัวนี้ตัวใหญ่เลย ได้แล้วครับผม ตัวที่สาม ได้สามตัวอยู่ ก็ได้สามตัวนะครับ มาดูเบ็ดต่อ เบ็ดยังเหลืออีกหลายคันเลย อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ตัวที่สี่ ปลาตายหมดเลยนะครับผมตอนเช้านี้ ทำไมวะ ปลาตายหมด อ้าวคันนี้ติดปลานะครับ เอาตายอีกแล้ว ทำไมมีแต่ปลาตายวะ ไม่เข้าใจ ตายหมดเลยนะเป็นอยู่หนึ่งตัว ที่เหลือก็ตายหมด ตัวนี้ตัวที่ 5นะครับตัวนี้ ตาย4ตัวแล้วเป็น5ตัว ไม่รู้ทำไมนะปลาตายหมดเลยตอนเช้านี้ โดนวางยาหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ ติดอีกแล้วครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่เลยแต่ว่า มันตายอีกแล้วครับผมโอ้โห ทำไมมันตายเยอะจังอ่ะเช้านี้ ตายทุกตัว เป็นอะไรเนี่ย แต่ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ตายทุกตัวเลยตัวนี้ตัวที่6แล้ว ตาย5ตัวเป็น1ตัว ปลาตายหมดเลยเช้านี้6ตัวแล้วครับ ได้6ตัวแล้วนะครับ เอาได้อีกแล้ว ตัวนี้ตัวที่7ตัวเล็ก ตายอีกแล้วครับผม <laughs> มันเป็นอะไรเนี่ย ตัวที่7นะครับผมตัวนี้ ตัวเล็กมากเลย แต่ก็ตายอีกแล้วนะตายทุกตัว สงสัยคงจะติดเบ็ดนานแล้วนะ มันก็เลยตาย แต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะครับ กันนี้ยังมีเหยื่ออยู่ดีดตอกแตกตอกแตกเลย อ้าวกันด้านหน้านู้ได้นะครับ เป็น ได้นะครับผมคันนี้ ดิ้นดิ้นดิ้น เป็นนะครับผมตัวนี้ ตัวที่7เอ๊ะ ตัวนี้ตัวที่8แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นยังไม่ตาย ตัวที่8แต่ว่าไปก็ได้เยอะอยู่นะครับ ได้เยอะอยู่ อ้าว ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้วนะครับผมคันนี้ ตัวนี้ตัวที่ 9 โอ้เยอะอยู่นะครับ ถือว่าหมานหมานหมานเลย ตัวที่ 9 แล้ว จะ 10 ตัวแล้ว อีกหนึ่งตัวก็ 10 ตัวแล้ว ไปดูตัวที่ 10 กันดีกว่า ว่าจะมีไหมนะ ตัวที่ 10 นี้ เบ็ดก็เหลืออีกไม่กี่กันแล้วนะ ลองลุ้นดูว่าจะได้ปลา 10 ตัวไหม มาแล้วครับผม ตัวที่ 10ตัวนี้โคตรใหญ่เลย แต่ก็ได้นะครับผม ตัวนี้ตัวที่ 10 ตัวนี้ตัวที่ 10 นะครับ เราทำสำเร็จแล้ว เราได้ 10 ตัวแล้วนะ เบ็ดของเราก็ยังดูไม่หมดนะครับ แต่เราได้ปลาตัวที่ 10 แล้ว ถือว่าเราทำสำเร็จคลิปนี้ 10 ตัวแล้วครับผม นี่ 10 ตัวแล้ว โอเค ยังเบ็ดอีกหลายกันนะครับ เราไปดูกันให้หมดเลยนะ แต่เราได้ปลามา 10 ตัวแล้ว อ้าว กันนี้ได้นะครับ ตัวที่ 11 ตัวนี้ดำปีเลย ตัวที่ 11 นะครับผม ตัวนี้ดำปีเลย 11 ตัวแล้ว อะไรครับเนี่ย ทำไมมันได้เยอะจังอ่ะเช้านี้ ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ได้ปลาซะแล้วนะ ที่ไหนได้ มาได้เยอะตอนหลังๆ 11 ตัวแล้ว ได้ 11 ตัวแล้วนะครับ หมานอยู่วันนี้หมานหมาน เบ็ดกันนี้เหมือนปลาจะติดนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย ดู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  โอ้ย ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาช้าๆนะครับ อ้าว ก็ตัวใหญ่อยู่นะครับ ตัวนี้ตัวที่ 12 ตัวที่ 12 แล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ แรงเยอะ 12 ตัวแล้วนะครับ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย 12 ตัวแล้ว ยังมีติดอีกไหม เบ็ดก็เหลือไม่ถึง 5 คันแล้วนะ ไปดูว่าจะติดปลาอีกไหมนะ คันนี้ อ้าว คันนี้ติดอีกแล้วนะครับ ตัวที่ 13เยอะจริงนะครับผมปลา ตัวที่ 13 แล้ว 13 ตัว หมานแต๊ ดูต่อ ดูต่อ เบ็ดเหลือไม่ถึง 5 คันแล้ว ได้ 13 ตัว โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็ดูเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เรามาดูปลากันนะครับว่าเราจะได้ปลากี่ตัว นี่นะครับผม นี่นะครับผม ผลงานตอนเช้านี้ 13 ตัว ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วย มีตัวใหญ่ด้วย ถือว่าหมานเลยนะครับผม เช้านี้ได้ 13 ตัว โอเคนะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ